สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่อง Djung TV นะครับคลิปวิดีโอวันนี้นี่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังผมไหมครับนู่นอะไรร้านขายมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson อยู่ข้างหลังนู้นนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาร้านมอเตอร์ไซค์นี้นะครับวันนี้เนี่ยมาธุระที่ร้านนี้นะครับ มาซื้อผักแล้วก็อุปกรณ์ไปขายของวันนี้นะครับร้านก็อยู่ใกล้ๆกับร้านขายผักนี่เองนะครับจริงๆแล้วคลิปวันนี้ไม่ได้พามาซื้อของจุดประสงค์วันนี้ที่มาเราต้องการจะเอานาฬิกาของน้องนโมเนี่ยไปถามที่ร้าน Apple นะครับร้าน Apple อยู่ในมอลล์อยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะน้องนโมนี่ใช้โทรศัพท์ใช้นาฬิกาเนี่ยไม่ถึง2เดือนแตกเรียบร้อยแล้วนะครับแตกหมดเลยผมก็รู้สึกเสียดายความผิดพลาดของผมเองเพราะว่าไม่ได้ซื้อประกันเอาไว้ตอนแรกผมมั่นใจว่าเขาไอนาฬิกาเนี่ยมันคงไม่มีปัญหาอะไรไม่แตกง่ายๆนะครับไม่เหมือนโทรศัพท์น้องนโมเดินออกไปภรรยาผมเตือนแล้วบอกว่าให้ใส่นาฬิกาก่อนแล้วค่อยเดินออกจากบ้านวันนั้นรีบตื่นสายก็รีบจะไปขึ้นรถโรงเรียน หล่นแบบระยะไม่สูงมากนะครับหล่นนิดเดียวเองแค่นั้นนะแตกยับเลยคุณผู้ชมแล้วผมก็เจ็บใจมากเลยว่าเขาถามว่าจะซื้อประกันเปล่าวันนั้นผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะแบบมีปัญหาอะไรเดี๋ยวซื้อไอ้ตัวป้องกันมาก็ได้สรุปแล้วก็เลยไม่ได้ป้องกันอะไรเลยตอนนี้ก็เลยจะไปถามที่ร้าน Apple หรือไม่ก็ไปร้านโทรศัพท์ก่อนที่เราซื้อมาโดยตรงเลยนะครับว่าเขาช่วยอะไรได้บ้างก็ถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวในห้างสรรพสินค้านะครับวันนี้ก็จะได้ไปดูกันด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะมีประกันอะไรได้ช่วยได้บ้างไหมนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อของที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ข้างๆผมนี่ยังเป็นรถอะไรนะ ของร้านฮาร์เลย์นี่ใครซื้อรถเขาเอาไปส่งให้เลย นู่นวันนี้คนก็มาดูรถกันเต็มเลย อยู่ด้านนู้น โหนี่เขา มีรถเทรลเลอร์เป็นอะไรนะฮาร์เลย์ของร้านเขาเต็มเลย นะคงอ๋อมันมีหลายสาขา เมื่อกี้ผมเห็นเขามาจอดปุ๊บเขาเอารถลงมาประมาณ 4-5 คันน่ะเข้าไป ลงมาจากรถเทรลเลอร์แล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านนะ หรือว่าอาจจะเอามาซ่อมหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เข้าไปตาม ระวังรถเลี้ยวเข้ามา
Itchy.
โหดูรถคันนี้วิ่งดิ โอ้ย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  โห คุณผู้ชมจับภาพได้เปล่าเนี่ย เกือบชนเลยนะน่ะ
อืม
เกินไปแล้ว <laughs> โมเห็นแล้ว คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันมาติดไฟแดงครับเราก็เลยได้เห็นนี่มันคือแมคคาเรนเหรอน้ำโมบอก
Clear it.
แมคคลาเรน
Whoa!
แมคคาเรนผมก็เรียกไม่เป็นนะฮะ
Clear it.
มัคคาเลนกับมัคแคล
โอ้โหเมื่อกี้เขาขับอย่างกับจรวดอะ
สวีสวัสดเดี๋ยวรอ
ผมยังเมื่อกี้ผมยังบอกเลยว่าถ้าสมมุติมีคนเดินข้ามถนนมามั่วซั่วเนี่ยเขาจะเบรกทันไหม
เชื่อ
คุณผู้ชม
อ๋อเราก็เลี้ยวตามเข้าไป
เฮ้ยจีตามไปหน่อย
No, don't.
อย่าอย่าเย้เร็วเกิน
โอ้โหรถเราก็ใช้ย่อยนะครับหลังติดเบาะ
Wait, you're gonna follow it? That's so sketchy.
หลังติดเบาะนะครับหลังติดเบาะ วันนี้เราจะตาม
No, no, bye, don't.
แม็ก เขา
Bye, don't.
คุณผู้ชมครับขณะนี้เรา
แต่ not
เข้ามาในตัวเมือง downtown ของเบลวิวนะครับเบลวิว ที่นี้ก็เป็นคอนโดที่ผมเคยซื้อเอาไว้ อยู่กันมาตั้งน้องน้ำโมกับน้องซัมเมอร์เนี่ยเกิดที่คอนโดนี้นะครับตอนนั้นก็10
ซื้อปี03
ซื้อปี 03 ประมาณ
02
No.
เราอยู่ใน downtown เนี่ยประมาณสัก10 ปี
And
ตอนนั้นอยู่กัน2คนเนี่ย
ห้องนอนเดียว
but it's like that house.
ห้องนอนเดียวนะครับแล้วก็
It's
ต่างคนต่างไปทำงานกันก็เลยไม่ได้คิดถึงอนาคตเลยว่าเดี๋ยวมีลูกมีอะไรแล้วมันจะแบบ มันต้องขยับขยายนะครับตอนนั้นก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเลยซื้อเอาไว้เป็นห้องนอนเดียวเล็กมาก
มาสมัครเกิดที่นี่
อ๋อแล้วก็ซ้ายมือนี้เป็นที่เกิด โรงพยาบาล Overlake Hospital เนี่ยนะครับเป็นที่เกิดของน้องนโมซัมเมอร์แล้วก็
ทำงานแล้วก็เกิดที่นี่เลย
เป็นที่ทำงานของภรรยาผมนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็ตรงนี้แหละก็ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วก็เราก็พักอยู่ที่คอนโดตรงนี้ นี่เวลาวนมาแถวนี้นี่ได้ เห็น
You know there's somebody smarter than
Wait,
อะไรนะ
Albert Einstein?
hold on, mommy. Yes.
อดีตเก่าๆ
Is the
คุณผู้ชมครับ ไหนๆเราเข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสจะวนมานี้มันยากมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยววันนี้
Well, he has his own hotel too. This is also crazy.
ผมจะ พาคุณผู้ชมไปดูคอนโดนะครับแห่งความทรงจำ ที่ เราสร้างเด็กๆพวกนี้ขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรนะที่เราคือ น้ำพักน้ำแรงของพวกเรานะครับเก็บออมเงินแล้วก็ตัดสินใจซื้อคอนโดนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ มีน้องนโมซัมเมอร์ที่นี่นะครับตอนนั้นน้องซัมเมอร์ยังเล็กๆอยู่เลยไม่รู้จะจำความได้เปล่าแล้วเราก็ย้ายก่อน นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะวนเข้าไป ในคอนโดเลยดีกว่าปกติเนี่ยขับผ่านๆนะฮะวันนี้เนี่ยจะขับผ่านหน้าบ้านเลย คอนโดนี้มันสะดวกมากคุณผู้ชม ผมเคยบอกกับภรรยานะครับว่าเป็นคอนโดที่แบบ คือจอดรถอยู่ข้างหน้าห้องเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าประตูรถที่เราเปิดกับประตูบ้านทางเข้าเนี่ยแทบจะชนกันเลยนะ <laughs> จำได้เลยแล้วเวลาขนของนี่ง่ายมาก คือประตูมันชนกันเลยอ่ะ อพาร์ตเมนต์เรานี้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์เขาเรียกว่าคอนโดอ่ะคอนโดนี่คือซื้อขาด อพาร์ตเมนต์นี่คือเช่านะแต่ว่าลักษณะก็ไม่แตกต่างกันหรอกฮะมันก็คือ คือคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเลยโอ้ตรง นี้
Wait, isn't this our house?
Yeah, oh, this they change everything.
เขาสร้างใหม่นะแต่ก่อนนี้ไม่ใช่เป็น อย่างนี้นะ
Wait, what? Is this our house?
อือหือ
Where's the pool?
มีของต้องอ้อมไป
Can we swim?
มันจะเข้าลำบาก
At least we'll
โอเคนี่นะครับคุณผู้ชม
The balcony one.
ขวามือแหละครับตรงนี้แหละ คือคอนโดของผมมีแค่ไม่สูงนะครับมีแค่2ชั้นเอง
Was it the balcony?
และซ้ายมือเนี่ยคือซูเปอร์มาร์เก็ตคุณผู้ชมดูดิ
I remember we used to walk over to the
ซื้อ เราเดิ นมาซื้อของซูเปอร์
I remember you.
มาร์เก็ตซื้อของเสร็จนะครับแล้วก็เดินกลับมาได้แล้วก็ข้างหน้านี่เป็นห้างสรรพสินค้าอีกโอ้โหแต่ละอย่างนี่มันสะดวกสบายมากเลยคุณ
Whoa!
ผู้ชม
I bet the McLaren lives here.
แล้วก็ อะไรนะเวลาเขามีงานฉลอง
Car. That car costs like.
จุดพลุ วันชาติอะไรเงี้ยเรามานั่งดูกันตรงนี้แล้วเขาก็จุดพลุกันแถวนี้ โอ้ยแต่ตอนนี้ถังขยะเขาเปลี่ยนไปใหม่นะฮะคุณผู้ชม
Must have been like Katia.
เขา
มันไม่ลง ดินไม่
I think our house was on this side.
เนี่ยมันแคบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าประตูบ้านเนี่ยก็คือเข้าตรงนี้เลยเนี่ย ข้างหน้านี้เลยแล้วรถก็จอดตรงนี้เลยนะครับ
Where's our house?
มีที่จอดรถให้หนึ่งที่ ของเราอยู่หลัง
It's one of these.
ขึ้นไป นี่
Mommy, this is Pike's house.
ครับ
This one's
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
54. Oh, like, no, us. That we're like being really
โอ้คิดถึงนะครับบ้านเรา
cool.
อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลาง
The pool! I missed it!
แต่รู้สึกว่ามาเล่นไม่กี่ครั้งหรอก
I couldn't even.
คุณผู้ชมมัน หนาว
We only played there like 3 times.
นะ น้ำโมเคยมาเล่น
I remember one time, and then
โอเคครับพาคุณผู้ชมมาดู แล้ว
someone pooped in it, and
ที่พามาวันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ บ้านหลังนี้ มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ
One time.
แล้วก็มีเรื่องที่ ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับ
There's a hot
มาก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าที่คอนโดที่เราอยู่เนี้ยมีเรื่องอะไรแปลกๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะ
Okay, can we get out? We're kind of like creepy here. Yeah, this is private property.
Summer creepy แล้ว
เป็นเรื่องคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่
Why do we circle?
ลี้ลับพิสูจน์ไม่ได้ของน้องนโมนะครับที่เกิดที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันอีกทีเดี๋ยวขอบรรยากาศให้มันมืดๆหน่อย นะแล้วผมจะมา
ต้องมืดต้องมืดถึงจะเล่า
เล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับถึงแล้ว
And the JD
คุณ ผู้ชมออกมาเห็นไหม ใกล้มากเลยอ่ะตอนคอนโดผมอยู่เนี่ย ทุกอย่างอยู่ใกล้ๆ
ปีหนึ่งเดินสองครั้ง
โหแล้วนี่เตี้ยมากเลยนะครับในเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกว่าเบลวิลสแควร์นะครับเบลวิลสแควร์
Wait, didn't we go trick-or-treating here? Russell Wilson?
แต่ผมมีความรู้สึกว่าตอนอยู่ในเมืองในเบลวิลเนี่ยมันวุ่นวายนะ ตอนเราไปซื้อบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความสงบมากกว่า
Wait, Mommy, I mean,
ผมว่า
Pike.
อยู่นอกเมืองอะ
Pike. Russell Wilson lives in Bellevue?
อือฮึ
Ow.
ถึงห้างแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้าห้าง ร้านค้าหรืออะไรก็ยังต้องใส่หน้ากากนะครับไม่รู้ว่ารัฐอื่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านโทรศัพท์ไม่ต้องไป ร้านเดิมที่เราซื้อก็ได้นะครับไปสาขาไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องสาขาที่เรารับนาฬิกามานะครับแต่วันนี้เราจะลองเข้าไปดูก่อนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ภาวนาให้ได้แล้วกัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับ50 นาทีนะครับอย่างน้อยเวลาที่จะต้องรอเพราะตอนนี้มีลูกค้าเยอะมากตอนนี้เราไปเข้าคิวไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวก่อนเขาจะ text message มาบอกว่าถึงใกล้ถึงคิวเราแล้วแล้วเราค่อยกลับมาใหม่ โม ไหนดูที่ข้อมือหน่อยให้คุณผู้ชมดูหน่อย อันนี้เป็น ความผิดพลาดนะครับคุณผู้ชมดูแล้วนะครับถ้าซื้อให้ลูกๆนะครับซื้อประกันไว้เลย เนี่ย เพื่อความปลอดภัย จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวร้านไหนต่อ ไปร้านไหน อันนี้ Sleep Number นี่เป็นเตียงไม่รู้เมืองไทยมีป่ะฮะ เป็นเตียงแบบปรับระดับ ความนุ่มยืดหยุ่นความนุ่มความอะไรได้นะครับอันนี้คือ Sleep Number ผมว่าไม่จำเป็นหรอก จะปรับไปทำไมนะฮะก็ไปเลือกเตียงที่มันพอดีกับเราแล้วก็ใช้ไปเลยก็แค่นั้นนะฮะอันนี้มันแพงเปล่าๆตอนเด็กๆเนี่ยก็มาดูประจำร้านเนี้ย หลังๆนี่ไม่ได้กลับมาเลยนะครับ อยู่ดีๆนะฮะหยุดเล่นเลโก้ไปสักพักแล้ว ช่วงหนึ่ง 2-3 ปีหลังอะดีที่เก็บของเก่าไว้ด้วยแล้วอยู่ดีๆเขาก็เกิดอยากหยิบขึ้นมาเล่นใหม่แล้วก็อยากซื้อชุดใหม่ด้วย เลยตอนนี้ก็เลยอยู่ดีๆก็มากลับมาเล่นเลโก้อีกครั้งมาห้างสรรพสินค้านี้เบื่อตรงนี้นะฮะคือจะต้องมาต่อคิวจำกัดคนเข้านะครับในร้าน โอเคได้เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม
FC Barcelona.
โอ้โหอันนี้350 เหรียญคุณผู้ชม สนามกีฬาของบาร์เซโลนาแคมป์นู แล้วก็อันนี้นะครับสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอลด์แทฟฟอร์ดราคา300 เหรียญ
ใครเล่นเกมสมัยนั้น
โอ้ใช่ โอ้เดี๋ยวนี้มันมีเลโก้เป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ คุณผู้ชม
มีโทรทัศน์รุ่นเก่า
มีโทรทัศน์รุ่นเก่าแล้วก็อะไรนะเครื่อง Nintendo สมัยก่อน
The TV is the low tech.
This is like a
เอาเมื่อกี้รถที่เราเจอ คันนี้เลยเปล่ายี่ห้อนี้เหรอ
โอ้ยอันนี้ control ได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เบนซ์อันนี้เป็นเบนซ์แต่ว่ามันสามารถ control โทรศัพท์
อ๋อโมนี่
That's too technological.
นี้ดีอ่ะ เป็นกลายเป็นรถบังคับได้ด้วยอ่ะ Ford Raptor
Okay, let's
มันมีอยู่ข้างบน
Oh, yeah, that's the one.
เฮ้ยอันนี้ที่เรามีเหรอโหเราก็ซื้อถูกกันดิ
ใช่
เราซื้อเท่าไหร่
70
74.99.
เราต้องเอาอะไรไหมในนี้แบบเราสามารถเดินออก
เอาปะเนี่ยหรือว่าไม่เอาละ
ได้เลยใช่ไหม
Fender เปล่าเนี่ย โอ้คุณผู้ชมอันนี้ตอนแรกนึกว่าร้านขายรองเท้านะแต่จริงๆไม่ใช่นะ
Let me get my
เป็นเลโก้นะฮะคุณผู้ชมไหนซัมเมอร์เปิดให้ดูอันหนึ่งดิ
There's no sound.
ดูเขาทำ
It's my shoes.
เก๋ดีโอ้ยแล้วรองเท้าซัมเมอร์ก็เหมือนกันเลย
ประมาณนี้ เนี่ยมันยังไง
นี่
Is
อ๋อนี่ไงรองเท้า Adidas
Yeah, but these ones have ties. I don't have ties. I have Velcro.
ไหน
They're dirty.
มีอะไรให้ดูอีกเปล่า
แวะเอาไอติมนะครับเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยก็ มีไอติมอยู่ร้านเดียวในห้างนี้ Ben & Jerry นี่ผมชอบเครื่องคิดเงินรุ่นนี้นะอันนี้คือเขา อันนี้เขาใช้ยี่ห้อเดียวกับที่ผมใช้ก็คือ Square นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ย คิดอยู่เหมือนกันว่าอาจจะเปลี่ยนให้ภรรยาใช้อันนี้ละ นะระบบเดียวกันแต่ว่ามีจอด้านหน้าให้ลูกค้าด้วยเอาไหม รุ่นเนี้ย
Thank you very much.
ฮะ
ไม่รู้ว่าอะไรของมัน
มันก็สวยดีนะเนาะ เมื่อกี้แปลกใจมากเลยเพราะว่าไม่ได้มานานนะครับร้าน Microsoft หายไปไหนไม่รู้ ปกติมันเคยอยู่ตรงมันมีอยู่ในนี้นะครับผมก็ชอบมาเดินดูเหมือนกัน ตอนนี้มันหายไปแล้วไม่รู้เขาย้ายหรือว่ามันยังไง มี Apple Store โห Microsoft ไม่อยู่ แปลกนะ
I see your face. I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. You take me. Misery, no, I don't think this kind of feeling never felt so real. My heart is
คุณผู้ชมไอ้ร้านนี้นะครับผมไม่รู้มันทำไมนะแต่ละครั้งที่มาหรือว่าเจอที่อื่นสาขาอื่นก็เหมือนกันคนเยอะมาก Happy Lemon มันขายพวกน้ำ Bubble Tea คือ แน่นตลอดเวลาแล้วก็แถวยาวตลอด ไม่รู้ว่าอร่อยไง ไม่มันพิเศษยังไง Waffle เหรอ
Yeah, it's very good.
อ๋อแล้วก็มีน้ำด้วย
It's good.
เอาโมกินแล้วเหรอ โมกินได้ไงเพราะเอกยังไม่เคยกินเลย โอ้โหคนต่อคิวยาวมากคุณผู้ชม ดูนะฮะทั้งเกาะตู้เกาะโต๊ะนอกร้านหน้าร้านในร้านต่อแถว เห็นแล้วเบื่อเลย เขามีอะไรนะพวกบัฟเฟิลด้วยใช่ป่ะ ไปดีกว่าเรา คุณผู้ชมถึงคิวเราละเมื่อกี้กำลังจะเดินเข้ามา ดูของข้างในนี้แล้วเจ้าหน้าที่โทรมาเรียกพอดีเลยว่า ตาเราแล้วรอเกือบชั่วโมงแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะ ลองเข้าไปถามดูว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า
No, it's an Apple Watch. 90. It does not have device protection on it.
We have any like a basic cover or
It only comes with a standard like warranty program.
โอเค
ไม่แต่ที่นี้ทำอะไรได้ให้บ้างเนี่ย
อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไว้ไง Copy copies everything. You print both of them out. What?
เหรอ ไป Apple Store ก็คือเมื่อกี้ทางร้านโทรศัพท์ T-Mobile เนี่ยเขาตรวจให้เราแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเขาช่วยอะไรเราไม่ได้เลย ถ้าจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะต้องเสีย
19 เหรียญ
219 เหรียญ ซึ่งนาฬิกาที่น้องน้ำโมซื้อมาเป็นโปรโมชั่นเสียแค่ 199 แค่นั้นเองคุณผู้ชม <laughs> นะครับก็มันค่ามันก็ไม่ต่างกันกับซื้อของใหม่นะเพราะงั้นเขาช่วยอะไรไม่ได้เลย คราวนี้เขาบอกอีกวิธีหนึ่งคือให้ไปที่ร้าน Apple Store โดยตรงเลย เพราะตอนนี้ Apple Store เนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อ insurance ตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยเขายังมีโอกาสให้เราอีก 60 วันที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เพราะงั้นเรายังมีโอกาสซื้อได้ถึงวันแรกเราไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ร้าน Apple แทน แล้วร้านมันอยู่ข้างบนนี้เอง รหัสของนาฬิกาที่เราจะเอาไปให้ร้าน Apple แล้วก็เขาสามารถตรวจสอบให้ได้เลย
Sorry, my heart is on the table 'cause you're my everything.
ผมไม่กล้าถ่ายไปรอบๆร้านเท่าไหร่นะครับ ก็ถ่ายผ่านตัวเองแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในร้าน Apple ในห้าง Bellevue Square นี้ถือว่าใหญ่มากนะครับร้านนี้ ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วเวลาเข้ามาเจ้าหน้าที่เขาถามว่าเราจะมาเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอคิว ระหว่างรอคิวนี้ก็สามารถเดินเล่นดูผลิตภัณฑ์ของ Apple ไปได้ที่ร้าน แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เขามาหาเราเอง ซัมเมอร์พ่อเอกรู้แล้ว ระหว่างเรารอนี่ทำอะไรรู้ป่ะ ซัมเมอร์ไปเปิดทุกอันเลยนะ iPad อะแล้วก็เข้าไป subscribe ที่ Djung TV อะ <laughs>
When you're around.
เอา YouTube ไม่ได้ อ๋อเขาไม่ให้ดาวน์โหลดเลยเหรอ อ๋อ คุณลุงนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ Apple เหรอ โอ้ ตอนนี้ซัมเมอร์บอกว่าไม่สามารถเข้าได้เลยสักเครื่องนะครับ ที่ใน Apple Store นี้เขาล็อกไว้หมด
Misery, I can't stand the feeling when I felt so My heart is on the table 'cause you're my everything.
คุณผู้ชมครับ ตกลงเราซื้อ Apple Care เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำก็คือวันนี้ให้เราซื้อ Apple Care ไว้ก่อน เพราะมันอยู่ภายใต้ 60 วันที่เราตัดสินใจซื้อได้ ผมก็เลยซื้อไป 50 เหรียญนะครับ ได้ระยะเวลา 2 ปี คุ้มครอง 2 ปี ให้รออีกสัก 2-3 วัน แล้วก็ค่อยกลับมา เขาก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับ เพราะงั้นก็วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมช่อง Djung TV นะครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่ร้าน Apple นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนับ 1 2 3 สวัสดี แล้วก็ตะโกนให้ดังลั่นร้านเลยนะ ทุกคนว่า bye bye อย่างเงี้ยนะ ให้ทุกคนหันมาเลยนะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในช่องดีจังทีวี วันนี้ผมเอกและครอบครัวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ซัมเมอร์ไม่เห็น อ้าวโม bye คุณผู้ชมครับ ช่วงท้ายนี้พอดีผมมีบรรยากาศตอนช่วงฮาโลวีนนะครับ สมัยนั้นตอนที่ผมอยู่ที่คอนโดตรงนี้นะครับ ตอนน้องนโมซัมเมอร์เล็กๆเนี่ยเราก็จะมาที่ห้างนี้ พอดีนึกขึ้นได้นะครับ ก็เลยจะทิ้งช่วงท้ายนี้เอาไว้เป็นภาพบรรยากาศ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.